สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ก็ต้องดูรายการสายตรงสุขภาพนะคะ เรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกานะคะสำหรับช่องทางในการรับชมเช่นเคยค่ะทางช่อง News One นะคะรวมไปถึงสามารถที่จะรับชมได้ทางซุปเปอร์บันเทิง True Vision ช่อง 71 และ 48 นะคะ แล้วก็กล่องในส่วนของกล่องดิจิตอลทั้ง CTH แล้วก็รวมไปถึงกล่องอื่นๆก็สามารถที่จะดูได้นะคะและคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้เข้าไปใน YouTube นะคะแล้วก็กดสายตรงสุขภาพนะคะเราก็จะอัปเดตไปหลังจากที่รายการนั้นออกอากาศแล้วนะคะรวมไปถึงช่องทางอีกช่องทางหนึ่งพูดคุยกันได้ Facebook นะคะหลายคนบอกว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวสุขภาพอยากจะให้คุณหมอท่านไหนมาหรือว่าเรื่องราวของโรคอะไรก็เข้าไปกดไลค์สายตรงสุขภาพนะคะรวมถึงคำถามในรายการถ้าตอบไม่หมดก็จะไปตอบในสายตรงสุขภาพในแฟนเพจค่ะเรื่องราวของเรามีทั้งสุขภาพของเด็กแล้วก็สุขภาพของผู้ใหญ่แน่นอนค่ะช่วงแรกรายการนี้จะพูดถึงเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่โดยเฉพาะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของสุภาพบุรุษนิดหนึ่งนะคะการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดถึงก็จะพูดถึงเรื่องของการรักษาโดยวิธีการผ่าตัดซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะ ถ้าเป็นหนุ่มๆเขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีผลข้างเคียงที่ตามมาอย่างเช่นเรื่องของปัสสาวะเล็ดเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันคุณหมอบอกนะคะแต่ว่ามีอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าผลข้างเคียงนั้นแทบน้อยเลยนะคะหรืออาจจะแทบไม่มีเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้เรากำลังจะพูดถึงการรักษาโรคมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยการฉายแสงร่วมกับการฝังแร่ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะนายแพทย์ดนัยพันธ์อัครสกุลท่านเป็นอดีตหัวหน้างานศัลยศาสตร์ทางเดินปัสสาวะกลุ่มงานศัลยกรรมโรงพยาบาลราชวิถีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอทำความเข้าใจกับโรคก่อนนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรคะสาเหตุค่ะ
คือสาเหตุของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอในประเทศทางด้านตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
ก็คือทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เป็นสาเหตุตายอันดับ2โรคมะเร็งที่ตายอันดับ2ในประเทศพวกนี้ นะฮะ
อืม
สาเหตุส่วนใหญ่เราก็ไปคำนึงอันที่หนึ่งเนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องพันธุกรรม
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นปัจจัยหลักแต่คนที่มีพันธุกรรมมีสายตรงเช่นคุณพ่อเป็นหรือพี่น้องเป็นเนี่ย จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นกว่าคนปกติ 6-7 เท่าเลยนะฮะ
อืมค่ะ
แต่ว่าปัจจัยอันหนึ่งเนี่ยเขาก็พบว่าอย่างเอเชียเนี่ยโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นน้อย
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยโอกาสเป็นของมะเร็งต่อมลูกหมากเข้าใจว่าต่ำมากเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าอาหารเนี่ยมันแตกต่างกันระหว่าง
อืม
ชาวตะวันตกกับทางเอเชียเนี่ยเราเห็นได้ชัดในญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นนี่ทานพวกปลาดิบต่างๆเยอะ
อืม
เพราะนั้นเขาก็จะมองไปว่าอาหารเขาบอกคนญี่ปุ่นเนี่ยพอย้ายไปอยู่อเมริกาเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากสูงขึ้นเท่าคนอเมริกา
แสดงว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาหาร
เรื่องของอาหารกับ
อา
environment เนี่ยเขาก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าพวกอาหารพวกไขมันสูงหรือว่าอาหารที่เป็นสไตล์
ค่ะ
Western diet ต่างๆพวกนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อแดงนี่เกี่ยวไหมคะอาจารย์เพราะว่าบางคนบอกว่าที่กินแบบว่าเนื้อสัตว์เนื้อแดงเยอะๆนี่ก็อาจจะมีความเสี่ยง
เนื้อแดงอันนั้นเป็นความเสี่ยงเรื่องอื่นแต่ว่าแค่หมูหรือเนื้อเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงละ
อืม อ๋อค่ะ
คือเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ปัจจัยที่จะช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเขาก็พบว่าปริมาณการใช้พวกถั่วเหลือง
ค่ะ
นี่ถ้าเรารู้เนี่ยก็จะทราบว่ามันมีไฟโตเอสโตรเจนเนี่ย
ค่ะ
คืออันหนึ่งของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเขาบอกว่ามาจากฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะ
เขาพบว่าคนพวกขันทีนี่ไม่เคยเป็นเพราะนั้นอันหนึ่งเนี่ยเขาก็คิดว่าน่าจะมาจากฮอร์โมนเพศชายคือเทสโทสเตอโรนเนี่ยขณะที่เต้าหู้เนี่ยมันมีพวกไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยสูง เขา
ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย
ฮอร์โมนเพศหญิงสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าเต้าหู้เนี่ยหรือว่าพวกผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวที่ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก
อา
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดว่าป้องกันได้ดีเนี่ยก็คือพวกมะเขือเทศผลิตภัณฑ์ของมะเขือเทศซึ่งผ่านการปรุงแต่ง
อืม
นะฮะเขาบอกว่ามะเขือเทศดิบเนี่ยยังสู้มะเขือเทศที่ผ่านการปรุงแต่งไม่ได้เช่นเอามะเขือเทศมาทำอาหาร
อืม
จะได้ผลดีกว่าในการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก
แล้วอย่างเป็นน้ำอะค่ะตอนนี้ที่คนนิยมดื่ม
ก็ถือว่าเป็นการปรุงแต่งละ
ปรุงแต่งแล้วอืม
ถือว่าไปกระตุ้นวิตามินภายในเนี่ยเช่นพวกเบต้าแคโรทีนหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เมืองนอกเขาพูดกันบ่อยก็คือตัว flaxseed เนี่ย
ค่ะ
flaxseed เนี่ยผมพยายามเปิดดูหนังสือเนี่ยเขาก็เรียกว่าเมล็ดนุ่น
ค่ะ
หรือเมล็ดอะไรพวกเนี้ยซึ่งเมืองนอกเนี่ยเขามาทำเป็นพวกอาหารเสริมเยอะ นะเขาก็บอกว่าเขาพูดว่าป้องกันได้
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกตัวคือเซเลเนียม
ค่ะ
เซเลเนียมนี่ก็มีในวิตามินต่างๆเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นพวก
อืม
ไอ rare element ต่างๆในวิตามินก็คือพวกโลหะ ซึ่งผสมอยู่ในส่วนประกอบของร่างกายเราในปริมาณที่ต้องการนิดเดียว
ค่ะ
แต่อย่างเหล็กเนี่ยถือว่าป้องกันต้องการเยอะแต่ว่าพวกสังกะสีพวกเซเลเนียมเนี่ยถือว่าต้องการนิดเดียวเขาก็เชื่อมีความเชื่อว่าเซเลเนียมเนี่ยป้องกันได้
อืม อาอันนี้คืออาหารที่ป้องกันได้
นะฮะ ป้องกันได้
คือถ้าคนที่มีพฤติกรรมในการทานอาหารพวกนี้ก็จะมีภาวะเสี่ยงน้อยกว่า
เสี่ยงน้อยกว่า
อานะคะ
ส่วนตัวกระตุ้นนี่ก็คือฮอร์โมน
ค่ะ
ที่บอกว่าตัวกระตุ้นคือฮอร์โมนเพราะปัจจุบันเราจะพบว่ามีการใช้ฮอร์โมนใน ในเพศชาย
ค่ะ
เช่นการออกกำลังกายต่างๆเราจะเห็นเพศชายผู้ชายที่ออกกำลังเนี่ยแล้วร่างกายใหญ่โตเนี่ยหรือว่ากระทั่งนักกีฬาเนี่ย
อืม ค่ะ
พวกนี้ก็ใช้ฮอร์โมนในการกระตุ้นบางคนเนี่ยซึ่งเขามีเรื่องว่าต้องห้ามต้องอะไรต่างๆก็คือเรื่องพวกนี้คือฮอร์โมนเพศชายจะกระตุ้นเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเพราะนั้นการใช้ฮอร์โมนในการเสริมร่างกายทรวดทรงต่างๆของผู้ชายเนี่ยก็จะเยอะขึ้น
ค่ะ อืมก็จะมีภาวะเสี่ยง
พวกนี้ มีภาวะเสี่ยงเขาบอกว่าคนที่ไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย
ค่ะ
ใช้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าในตัวไม่มีเพราะมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยบางครั้งเป็นเซลล์ที่นอนหลับอยู่
ค่ะ
การที่ให้พวกนี้เข้าไปเป็นการกระตุ้นให้มันตื่นขึ้นมาคือเราไม่รู้หรอกว่าในตัวเรามีอยู่ไหมบางคนบอกว่าอยู่จนเสียชีวิตไปเลยจะตายหมดอายุขัยไปมะเร็งต่อมลูกหมากอาจจะไม่โตขึ้นมาเลย
อืม ค่ะ
แต่พอได้พวกนี้เข้าไปปุ๊บมันจะเริ่มกระตุ้นให้มันโตขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
มะเร็งต่อมลูกหมากนี่เกี่ยวกับเรื่องของอายุด้วยไหมคะว่าถ้าเป็นคนอายุเยอะจะมีภาวะเสี่ยงมากกว่าอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นคำถามที่ดีเขาบอกว่า ในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าคนเราแก่พอ นะฮะคือมะเร็งอยู่ในตัวเราแต่ว่าจะโตขึ้นมาตอนไหน
ค่ะ
เขาบอกว่าสมมุติว่าเราในเด็กๆจะเจอโอกาสเจอมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยแต่ถ้าเราไปเจาะชิ้นเนื้อดูเนี่ย
ค่ะ
บางคนก็จะเจอหรือว่าเราไปที่อเมริกาเนี่ยเขาไปเอาคน ที่ถูกรถอุบัติเหตุรถชนตายเนี่ยในถนนเนี่ยเอามาทำออทอปซี่คือมาผ่าศพพิสูจน์ตรวจทั้งหมด
ค่ะ
เขาพบว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยที่มีมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่ในตัวแต่ไม่แสดงอาการ
อืม
เพราะนั้นเขาประเมินแล้วก็เขาก็ดูจากตัวเลขเขาพบว่าไอ้คนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นโอกาสต่างๆก็จะเป็นสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่สาเหตุที่เราพบน้อยเพราะส่วนใหญ่ตายไปก่อน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเขามีความเชื่อเนี่ยว่าอายุเป็นปัจจัยอันหนึ่งถ้าแก่มากพอเนี่ยมักจะเป็นกันเกือบหมด
ค่ะสักประมาณอายุเท่าไหร่พอเฉลี่ยได้ไหมคะอาจารย์
อายุที่เราเป็นเยอะเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณสัก60 ถึง 70เนี่ยนะฮะ
อืมค่ะอันนี้คือคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องของสาเหตุปัจจัยความเสี่ยงที่ใครมีความเสี่ยงที่จะเป็นไม่เป็นอันนี้เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าเรามีอาการเริ่มต้นของการที่อยู่ในภาวะมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะอาการมันจะแสดงออกมายังไงบ้างคะอาจารย์
คือ คนไข้ที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็เหมือนมะเร็งอื่น
ค่ะ
ระยะเริ่มต้นไม่มีอาการ นะฮะ
ค่ะ
ส่วนระยะ ที่เริ่มมีอาการก็คือระยะแพร่กระจายระยะแพร่กระจายส่วนใหญ่แล้วก็มาคือมะเร็งต่อมลูกหมากชอบไปที่กระดูก
ค่ะ
นะฮะแล้วค่อยกระจายไปสมองหรือไปที่ตับซึ่งโอกาสน้อยพวกนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อาการที่มักจะมาด้วยอาการป
อืม
วดกระดูกตรงนี้ตรงโน้นหรือมีกระดูกหักหืรืออะไรต่างๆนี่คือเป็นระยะที่4เป็นเยอะแล้ว
อ ม ค่ะ
ส่วนอาการระยะต้นนี่มักไม่มีอาการอะไรเลย หรือ คนไข้กลุ่มที่เป็นต่อมลูกหมากโตกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
20% ในต่อมลูกหมากโตเนี่ย จะซ้อนทับซ้อนอาการพวกนี้จะทับซ้อนกับมะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าในต่อมลูกหมากโตทั้งหมดซึ่งมีอาการเช่นปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะบ่อยปัสสาวะลำบากที่เราเคยคุยกันไปแล้ว
ค่ะ
พวกนี้ใน 20% ของเขาเนี่ย จะมีมะเร็งต่อมลูกหมากร่วมด้วย
อืม
ซึ่งอยู่ที่ว่า เราจะไปหาเจอไหมซึ่งคนไข้กลุ่มนี้อาจจะโชคดีคือเข้ามาหาหมอก่อน
ค่ะ
แล้วมาเจาะเลือดดู PSA ต่างๆเนี่ยก็จะเจอมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็ได้รับการรักษา
ค่ะ แต่ถ้าสมมติเขาไม่ได้เป็นต่อมลูกหมากโตซึ่งมันไม่มีอาการอย่างเช่นปัสสาวะที่ออกมาแล้วอาจจะเจ็บมีเลือดปนมาเขาก็ไม่รู้เลยสิคะว่า
อาจจะไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เราก็จึงพยายามหาตัวเขาเรียก tumor marker หรือว่า ตัวชี้นำมะเร็งในเลือด ก็ยังโชคดีที่มะเร็งที่ต่อมลูกหมากเนี่ยมันผลิตสารชนิดหนึ่งเขาเรียก PSA PSA นี่เขาก็ย่อมาจากคำว่า prostatic specific antigen prostatic ก็แปลว่าต่อมลูกหมาก specific ก็จำเพาะ antigen ก็คือสารที่สร้างขึ้นในร่างกายจำเพาะเฉพาะตัวเนี่ย นะก็คือสารจำเพาะที่สร้างจากต่อมลูกหมากตัวนี้ค่อนข้าง specific ว่าสร้างจากต่อมลูกหมาก
ค่ะ
แต่ไม่ได้ specific ว่าเป็นมะเร็งแน่
อืม
นะคือสารชนิดนี้จำเพาะต่อมลูกหมาก
ค่ะ
แต่ไม่จำเพาะมะเร็ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่สารตัวนี้สูงขึ้นมา ก็คิดว่าต่อมลูกหมากผิดปกติแต่ตัวที่กลัวที่สุดของต่อมลูกหมากผิดปกติก็คือมะเร็งเพราะฉะนั้นเมื่อตัวนี้เพิ่มขึ้นก็ต้องดูว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นมะเร็งอยู่ขั้นไหน
ค่ะ
ในอเมริกาเนี่ย PSA เนี่ยมันค่าปกติในอเมริกาเขาเคยคิดว่าคือค่า4นะแต่ว่าปัจจุบันเขาเชื่อว่า4เนี่ยจะไม่จริง อาจจะลดระดับลงมาแต่ยังไงก็ช่างเนี่ยเราก็ใช้ตัวเลขเดิมของเขาระหว่างตัวเลข4ถึง10เนี่ยคนอเมริกาเนี่ยเป็นหรือคนยุโรปเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากประมาณสัก 25% แต่คนไทยต่ำกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ตัวเลขที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ยในคนไทย4ถึง10ก็ประมาณสัก 13ถึง 15% ระหว่าง10ถึง20เนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งก็ประมาณ
ค่ะ
30%
ค่ะ
50ตั้งแต่20ขึ้นไปเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยก็ตกประมาณ 50ถึง 75%
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า PSA เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่พอบอกได้แต่ว่าไม่ใช่
ค่ะ
100% เขาเลยมีคำเรียกคำ PSA ใหม่ว่า precursor of stress and anxiety ก็คือเป็นตัวก่อให้เกิด ความเครียดและความกังวล
อืม
เพราะว่าเห็นไหมตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เป็น 100% มัน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่
ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือก ที่จะเช็คได้ซึ่งไอดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นมะเร็งในระยะต้นคือเจาะดูแล้วคอยติดตามถ้ามันกระโดดขึ้นผิดปกติก็ต้องรีบมาเช็ค
ค่ะ ค่ะ
นะผมเคยเจอคนไข้เนี่ยหลายคนที่มา check up
ค่ะ
ตัว check up นี่ก็เป็นที่ดีเบตกันเยอะนะฮะที่อเมริกาเขาก็บอกว่าเอาเช็คไปเช็คมาโอกาสเจอน้อยเพราะนั้นมันเสีย budget ไปเยอะ
อา
แต่ว่ายังไงก็ช่างเนี่ยเราก็ ต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่เช็คง่ายสุด
ค่ะ
แล้วก็ให้ caution เราหรือให้ความ ติดตามการรู้สึกหรือให้เราสนใจในว่าเรามีความผิดปกติแล้ว
อืม
ถ้าเราก็ติดตามไอ้ตัวนี้ไป
ค่ะ
นะมีคนไข้ที่เจาะทุกปีเนี่ยเจาะไป PSA ได้ 4.9 5.6 6.8 7.9 ขึ้นมาจนถึง 10 กว่าเขาก็ยังนอนใจคนไข้อย่างเงี้ยถือว่าผิดปกติแล้วเพราะมันขึ้น step up ทุกปี
ค่ะ
อย่างเงี้ยไม่ดีแต่ถ้าสมมุติว่าเราเจาะแล้วเนี่ยมันอยู่เนี่ย
อืม
4.9 ไปเรื่อยๆเราจะอนุมานว่าคนไข้พวกนี้สมมุติมีมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นมะเร็งที่ stable ไม่อาจจะเป็นเรียกว่ามะเร็งที่หลับอยู่มันก็
ค่ะ
นิ่งๆไปแต่ถ้าสมมุติอีกกลุ่มหนึ่ง 4.9 ไป 6.7 ลงมา 3.2 ขึ้นมา 5.6 พวกนี้เราอยากจะติดตามยังพอติดตามได้แต่ไม่ได้แปลว่าพวกนี้ไม่เป็นมะเร็งนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเขายังนอนใจพอดูได้แต่พวกที่ step up ขึ้นตลอดเวลา พวกนี้ถือว่าผิดปกติ
ค่ะอันนี้คือเช็คทุกปีใช่ไหมคะต้องเช็คทุกปีอืม
หรือ เช็คทุกปี หรือสมมุติเราเคยมี PSA ปีหนึ่งเจาะเป็น baseline ไว้ได้ 0.5 หลังจากนั้นอีก2ปีเกิดนึกยังไงขึ้นมามาเจาะดูอีกทีมันขึ้นมาได้2พวกนี้ไม่ต้องถึง4ถือว่า
ค่ะ
ผิดปกติเพราะจากจุด5กระโดดมา2เนี่ย
ค่ะ
มันหลายเท่าที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
หรือจากจุด5กระโดดขึ้นมาอยู่ดีๆมาเป็น4เลย แต่พวกนี้ผิดปกติเราเคยเจอคนไข้จุด 9อีกปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ขึ้นมา 90คือเราก็คิดว่ามี
โอ้
abnormal แต่ว่าอาจจะสูงเร็วเกินไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่สุดท้ายเป็นมะเร็งที่ดุมากเลยคนไข้คนนี้เสียชีวิตไปแล้วปีเดียวก็เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการตรวจอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า
นะ
check up ได้
ฮะ
ส่วนหนึ่งนะคะวิธีการเช็คบัตรใช้วิธีการเจาะเลือดเหรอคะ
เจาะเลือดดู
ค่ะอันนี้คือน่าจะชัวร์ที่สุดแล้ว
ครับครับ
แล้วมีวิธีการอื่นไหมคะในการ check up
ก็การทำ MRI ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
endorectal coil MRI ก็คือ
ค่ะ
MRI ปกติเนี่ยเราใส่เข้าไปในท่อเนี่ยแล้วก็มันก็ตัดออกมาเป็นร่างกายเป็นส่วนๆออกมา
ค่ะ
แต่ว่าต่อมลูกหมากนี่มันอยู่ลึกเข้าไป
อา
มันดูไม่ชัดเพราะนั้นเราก็พัฒนาวิธีการขึ้นมาเราเอาหัวสำหรับตรวจ MRI เนี่ยใส่เข้าไปทางทวารเลย
ค่ะ
เพราะต่อมลูกหมากจะอยู่ใกล้ทวารหนักมากที่สุด
ค่ะ
ใส่เข้าไปแล้ว MRI ตัดออกมามันจะชัดมากที่สุดเนี่ย
อืม
ก็จะเห็นความผิดปกติได้
ค่ะ MRI ก็ได้
แต่ว่าไม่ 100% ในที่สุดต้องเจาะชิ้นเนื้อมาดู
ไม่ 100% อืมค่ะทีนี้ ถ้ารู้แล้วว่าน่าจะมีความเสี่ยงเป็นหรือว่าเป็นแล้ว วิธีการรักษาปัจจุบันนี้สั้นๆคร่าวๆนะคะ ก่อนที่จะไปขยายประเด็นเรื่องของการรักษาโดยวิธีการฉายแสงแล้วก็ฝังแร่การรักษามีกี่วิธีคะอาจารย์
การรักษาในโลกเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเราแบ่งเป็นจะเรียกว่า2หรือ3ก็ได้เราแบ่งเป็น3อันใหญ่ๆก็ได้นะฮะ อันที่1ที่เป็นมาตรฐานแต่โบราณโบราณเลยเนี่ยเขาเรียก gold standard ก็คือผ่าตัด
ค่ะ
เพราะในอดีตเนี่ยเราคงเหมือนกับทุกโรคเลยวิธีการดั้งเดิมเราเลยก็คือตัดเอามันออกซะ
อันไหนเป็นชิ้นเนื้อร้ายก็ตัดออก
ทุกโรค ตัดออกแล้วถ้าออกหมดก็หาย
ค่ะ
นะฮะไม่มีอะไรทนมีดได้ถ้าเอาออกได้หมด
ค่ะ
แต่การให้ยาเคมีการให้อะไรต่างๆพวกนี้เนื้อมันออกไม่หมดอาจจะดื้อได้อะไรได้เพราะฉะนั้นตัดเป็นอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นะฮะอันดับที่สองก็คือการใช้รังสี
ค่ะ
ผมใช้คำว่าใช้รังสีไม่ได้ใช้คำว่าฉายแสงเพราะว่าเทอมมันจะกว้างกว่า
ค่ะ
การใช้รังสีก็หมายความว่าใช้เครื่องฉายแสงลงมาจากภายนอก หรือใช้แร่ฝังเข้าไปภายใน
อ
นะฮะ
ืม
หรือปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหลายเรื่องมีคนไข้มาบอกว่าที่อเมริกามีการใช้ proton therapy ก็คือรังสีโปรตอน นะของเราที่ใช้รังสีปัจจุบันนี่คือแกมมา
อื
นะรังสีโปรตอน
ม
หรือว่าการใช้เขาก็มีพูดหลายอย่าง neutron beam อะไรต่างๆเยอะแยะแต่พวกนั้นมัน
ค่ะ
over ออกไปเยอะพวกนี้ถือว่ายังไม่เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
แต่ที่เราพูดคือรังสีปัจจุบันเนี่ยก็มีการฝังแร่การฉายแสงจากภายนอก
ค่ะ
อันที่3เนี่ยที่ผมพูดไว้คร่าวๆก็คือ ทางเลือก alternative เนี่ยปัจจุบันมันออกมาเยอะแยะมากเลยเช่น ที่เมืองไทยเรามีคนมาพูดที่เราเห็นโฆษณาอยู่คือ HIFU HIFU นี่ก็คือ High Intensity Focal Ultrasonic
ค่ะ
นะคือการใช้อัลตราซาวด์เนี่ยมาโฟกัสให้เป็นจุดเล็กๆไปทำลายเนื้อเยื่อเป็นจุดๆนะเพียงแต่วิธีนี้ยังไม่เป็นมาตรฐาน
อืม ค่ะ
นะแต่ทำไมมันถึงมีวิธีอื่นเพราะอะไรเพราะว่าการผ่าตัด ทำให้เกิดผลข้างเคียงเยอะ อันที่หนึ่งของการผ่าตัดก็คือเป็นผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
เสียเลือดเยอะนอนโรงพยาบาลนาน พวกนี้ก็เหมือนผ่าตัดมะเร็งทั่วไปเสียชีวิตได้เนื่องจากว่าเป็นผ่าตัดใหญ่เสียเลือดมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ยังเป็นเรื่องรองคือผ่าตัดปุ๊บทุกคนรู้เรื่องนี้หมดว่า
อา
ผ่าตัดยาวเสียชีวิต
มันต้องมีความเสี่ยงแหละอืม
นอนโรงพยาบาลนานมีความเสี่ยงแต่ว่าเรื่องรองลงมาซึ่งคนก็กลัวทำให้เกิดการพัฒนาวิธีอื่นขึ้นมาก็คือ การสูญเสียสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
เพราะโรคนี้เกิดกับผู้ชายใช่ไหมคะค่ะ
การผ่าตัดเนี่ยเนื่องจากเส้นประสาทที่คุมการแข็งตัวมันวิ่งคู่มากับตัวต่อมลูกหมากใกล้กันมากเลยห่างกันไม่กี่มิลเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมะเร็งสามารถกินมาถึงเส้นประสาทอันนี้ได้
อื
นะฮะหรือถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยก็กินไม่ถึงแต่การผ่าตัดเนี่ย แยกไอ้เส้นประสาทนี้ออกจาก ต่อมลูกหมากได้ยาก
อืม
หรือถึงแม้แยกออกมาได้เราก็ใช้มีดใช้อะไรต่างๆไปกดเส้นประสาททำให้มันเกิดเขาเรียก neurapraxia หรือทำให้เส้นประสาทบาดเจ็บเหมือนกับการที่เราข้อศอกไปวางกับโต๊ะนานๆแล้วกดแล้วเกิดชาอันนี้เหมือนกันมันก็ชา
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือทำให้ไม่สู้
ค่ะ อาจจะมีความรู้สึกบ้างแต่ว่าอาจจะลดลงใช่ไหมคะ
ลดลงหรือแข็งตัวไม่ดี
อืมอืม
นะอาจจะสอดใส่ไม่สำเร็จหรืออะไรนะ
ค่ะนี่ก็ถือเป็นปัญหาใหญ่
อันนี้คือปัญหาใหญ่คือทุกคนก็จะคิดหมด
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่โชคดีที่คนเอเชียเรื่องพวกนี้อาจจะน้อยกว่า
อืม
แต่ทางยุโรปเนี่ยไม่ได้ยุโรปกับอเมริกาเขาจะ
ซีเรียส
concern หรือคิดถึงเรื่องพวกนี้มาก
ค่ะ
นะฮะ
ก็เลยเป็น
ก็เลยเป็นปัญหา
ปัญหาว่าต้องมีตัวเลือก2-3ในวิธีการรักษา
แล้วปัญหาที่สองก็คือ ช้ำรั่ว
ช้ำรั่วคืออะไรคะอาจารย์
คือปัสสาวะเล็ดลาดคุมไม่ได้คือต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นบริเวณที่มีหูรูดอยู่
ค่ะ
นะฮะ หูรูดของผู้ชายเนี่ยจะมีอยู่3ส่วนคือบริเวณ ต่อมลูกหมากต่อกับกระเพาะปัสสาวะอันที่ 1ตัวต่อมลูกหมากเป็นหูรูดอันที่ 2แล้วทางด้านนอกเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อกระบังลมของผู้หญิงของผู้ชายก็มีเหมือนกันอยู่ตรงนี้เหมือนกันเป็นอันที่ 3คือหลังจากที่เราผ่าต่อมลูกหมากออกเราเสีย
ค่ะ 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 ค่ะ
คอกระเพาะปัสสาวะที่ต่อกับกระเพาะปัสสาวะอันนี้เสียไปเลย
ค่ะ
ต่อมลูกหมากซึ่งเคยโตและเคยกั้นปัสสาวะไว้ได้ก็เสียไปอันที่2เราจะเหลือแค่หูรูดซึ่งเป็นกระบังลมเหมือนของผู้หญิง
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้น อย่างน้อยที่สุดหรือเขาเรียก almost always เนี่ย เราเสียไป2ใน3ของหูรูด
อืม
ในที่สุดมันก็ต้องอ่อนแอลง
ค่ะ
นะปัสสาวะจะคล่องขึ้น แต่ว่าการปริมาณปัสสาวะคุมก็อาจจะน้อยลงเช่นเราเคยกั้นปัสสาวะได้ประมาณ 400-500 อาจจะเหลือแค่300 รู้สึก
อืม
หรือว่า300แล้วเริ่มเล็ดนิดๆเพราะฉะนั้น ไอ้พวกนี้ยังเป็นการอาการปกติในที่สุดเราค่อยๆฝึกหูรูดได้แต่กลุ่มหนึ่งก็คือเสียหมดเลยทั้ง3ส่วน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือหยดออกมาตลอดเวลา
อืมนะคะอันนี้ก็
โดยประมาณการเราบอกว่าหลังผ่าตัดมักคุมไม่ได้
ค่ะ
แต่มักคุมไม่ได้ถ้าสมมติแบบดีเลยก็คือคุมได้เลย แบบกลางๆก็คือภายใน 1-2 อาทิตย์คุมได้
ค่ะ
ถัดมาก็คือ3เดือนคุมได้ แต่ที่แย่ลงมาหน่อยก็คือ1ปีคุมได้
ค่ะ
เราให้รอได้ถึง1ปีแต่ที่แย่สุดคือคุมไม่ได้เลยนี่ประมาณสัก
คงไม่ได้เลย
10%
ค่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะคุณผู้ชมฝากคำถามกันมาได้เลยนะคะ022457086 เรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูวิธีการรักษาในส่วนที่2ที่อาจารย์บอกก็คือเรื่องของการฉายแสงร่วมกับการฝังแร่เป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามค่ะ